จอกงัวครับอีสานเอิ้นจอก เผาก่อนแล้วค่อยต้มครับผม ทำอะไรก็อร่อยแต่วันนี้เราจะ เฮ็ดสไตล์ต้มยำครับต้มเปื่อยๆมีน้ำจิ้มขมๆให้เข้ากันครับผม
ครับจั่งซี้ได้แล้วครับ จั่งซี้
ตำๆครับผมเสียบน้ำตั้มมาไหน
ครับผม สวัสดีครับ
น้องต้องดูแล นี่มันจั่งสิหอมหม้องใดมันนั่นมีขนการเผามันสิเฮ็ดให้ขนมันออกครับผม แล้วโหคือจั่งเราเฮ็ด หนูนี่ครับคั่วหนูคั่วนกนี่ครับ
เนี่ยครับจั่งซี้ได้แล้วพอดีเลย แล้วก็ไปต้ม
แม่น
ต้มมันอ่อนจักหน่อยจั่งมาซอย ต้มยำบัดนี้ครับ
ตอนนี้ต้มให้มันเปื่อยครับทีนี้หลังจากที่เราเผากันแล้ว เป็นดากแนวออกมาแล้วบัดทีนี้
บ่ได้กินง่าย
รับรองครับผมเมนูนี้เด็ดมาก จัดเลยครับ นะครับ ต้มแล้วเอาขึ้นมาหั่นครับผม
แม่นครับ
อืม แซ่บกว่าหมูครับผมเป็น ตีนจ๊อกวัว ระวังมือครับธรรมดาคันต้มเปื่อยๆมันสิบีไว้กรุบเลยเดะนี่
แม่นครับ
ต้องเซียนอย่างเดียวเฮ็ดได้โอ้กระดูกกรุบๆนี่ครับ แกงใส่ผักขี้เหล็กหรือว่า ต้มแซ่บวันนี้ครับทีเด็ด เล็บน้อยมันก็มี
อ่อนครับ
โอ้นี่ครับหม้องแซ่บ
นี่ครับ
ตุ๋นเป็นคือข้าวขาหมูเลยครับคันไผมักแบบข้าวแม่นแฮ่งแซ่บกว่าหมูอีกครับผม
แม่นครับผม
ตุ๋นเปื่อยๆนี่
เป็นตาแซ่บครับ
โอเคครับให้น้องๆทานก่อน มาครับต้มยำตีนวัวเรียบร้อยแล้ว
มันเปื่อยป่ะนี่
ต้องลองครับ
กินมึงเออ
เปื่อยบ่
มันก็ น้ำซุปมันก็แซ่บอยู่แต่ว่า
อืมฮ้อนบ่
เอานี่
น้องครับตั้งแต่ล้นเลยครับนี่ต้มใหม่ๆเลย
กูว่าดาวิดเอาคำยังไงวะ
ตอนนั้นเนาะ
มันดูกมันดูกมันดูกเอานี่แหละ
ดาวิดว่า
มันดูกมันดูก
นักตกปลานะครับนี่ครับตกปลากันมามันได้สองตัวเลยนะ
อ๋อแซ่บแซ่บแซ่บสมดิ
ฝีมือครับอยู่นี่เอา
ก็เลย
มาหนามันครับผม
อันนี้รอ ดีบ่เอาดอกอันนี้ก็เอาไว้ทะนุอะไรเลยตอนนี้
แต่พอนาต้มเองแห้งแซ่บเด้อนี่อันนี้ให้ลูกน้องต้มเด้อนี่เดี๋ยวให้เบิ่งคนต้มครับ
แม่งมันยังไม่ยังคือเก่าอยู่ เนี่ยยังคือเก่าอยู่
ต้มอีกต้องต้มอีก
กลืน
คือคึดรวดเป็นหยัง
ต้องละลายนะ
สั่นละเท่าแล้วแขวบ่ดี บ่คือคนหนุ่มเด้
มันเปื่อยวันนี้นอนนี่แม่โอ้ยเกินหลาย
ได้บ่ครับ ผมว่าอยู่ต้องใช้เวลา
ไปเปื่อยต้องเอาซุปเขา ต้องสู้เอาซุปข้าวต้มแล้วมาเฮ็ดเลิศ
ใส่ล่าง
ทำไรผู้เฒ่า
มาลองเบิ่งครับ
เอาซุปข้าวต้มแล้วนะมาเฮ็ดนี่
โอ้ใบกะเพราด้วย
คือจะหางัวเนาะพอต้มเลย
แม่นซุปข้าวต้มแล้วไม่ไปเปื่อยแล้ว
ต้องว่าใส่อีก
แม่นครับ
เขามาห้องแค่มาต้มเพิ่มอีกหน่อยเดียวก็โอเคแล้ว
อันนี้เริ่มต้นแรกๆมันต้องแบบนี้แหละครับ
ใส่เวลา
กินแล้วไม่ได้เขียวดีกินแล้ว
ถ้าว่าเฮ็ดเองก็
แม่งเลยสดตนานหรอกกูชีวิต
มาทานครับตอนเหนียวเลย อืมทางนี้มีแจ่วจ้ำด้วย
ไม่ไป
เอาเลย
นี่พ่อครัวครับ
ผมเลย
สุดยอดครับผม
ผมต้อมครับ
จะหาทางว่าไหม
เอิญชาแนล
หาทาง
จัดไหม
น้ำนี่เหนียว
อืมลวกลิ้นเมื่อกี้นี้
มันก็
ไม่นอนด้วย
เอาเด็
น้ำซุปสีแดง
เอาเด็เลยส่วนเพื่อน
แต่แซ่บดีครับเมนูนี้บอกเลย
เอาลองกัน เอาเด็เด็ส่วนเพื่อน
ที่เขาเล่าทางเลย
อืมถิ่นดาดเลย
เด็ส่วนเพื่อนเดี๋ยวไปกินข้าวแรงพี่ บอกเขามาไม่บ้านว่าไป
จวดเลย
น้ำน้ำข้นมันใส่แป้งเนาะ
เดี๋ยวสิเป่าไปใส่เป่ามันเย็นกันเนาะ
หลังเลยพวกนี้
อ่าเนี่ยเนี่ย
ของแท้
มันก็เลิกกัน
นี่ครับผม
ของแท้
ได้
ลวกปาก
น
ก็ได้เวลา
ี่
หางว่า
กระตุ้นกระตุ้น
ได้การครับผม
มาครับเดี๋ยวกินให้
ต้มประมาณชั่วโมง
แซ่บๆจะค้ำครับ
ใส่เครื่องปรุง
ต้องแบบนี้เตรียมข้าวเหนียวแล้วก็
เอาให้เราเล่นว่าแสบใช่ไหม ให้ว่าแสบกูว่าไม่ได้กูมาเสียเดี๋ยว
บางทีก็พังเลย
นี่ครับแซ่บดีครับพริกสด
ไม่พอสถานที่วะ
แต่ว่ามีมี มีถิ่นบ่ดี
หอมใหญ่แล้วก็ มะเขือเทศ
มองเจ้าบ้านบอกว่าแต่เจ้ากินแล้วแม่เปียกนุ่ม
อ่ะสูตรเข้มข้นครับ
มันมีเนื้อแม่ดับมีเนื้อพอดี
ใส่เกียร์ผมยังแซ่บครับ
งานแต่ใส่แก้วลงไปนี่
เอ็น นุ่มแน่กัน
วาวเลยแหละครับนี่
ใส่
เอาข้างข้างไต
เออใช่ไหมคนเขา
ไตเพิ่มมาก
นี่นี่
อืมน้ำตาแตก
ตัวนี้
เห็นนั่นดาบที่มึงดู
แซ่บครับ
ลวกลิ้น
ของเพื่อนตัวที่มึงดู
อืมกลับมาก
เสือโบดครับผม
บ่เพื่อนแต่ว่าเดี๋ยว
น้องบด
ไม่อยากไม่นุ่ม
ชิมหน่อยครับ
สงสัยอยู่อันนี้
นี่กินสีแซ่บไปเลยนี่สดสด
สด
เบิ่งอีกแนว
สดนะ
อืมฝีมือเลยครับแต่ว่ายังบุกเปื่อยมาก
เดือดเย็นแล้วมั้งเนี่ย
เยี่ยมครับผม อืมอบโคนนะครับผมวานปลานิ่นตัวใหญ่ครับ แม่เอิ้นปลาขาวงามเลยนะครับแต่ว่าธรรมดาปลาตะเพียนนะครับ เกลือแล้วก็ย่างเลยอบโคนครับผม บางขีนจะหวานหอมขนาดไหนขมขนาดไหน เป็นที่เด็ดหมูสับครับผม แต่ก็ใบกะเพราปลูกเองปลูกพันธุ์มาจาก สั่งมาออนไลน์ครับผมอยู่หอมขนาดใด เอาหงใหญ่เลยสดๆครับผม พอดีเลยครับพอดีงามเลยไฟแรง ไฟแรง นี่นะยังสุก โอ
เดี๋ยวโอเค้เลยวะ
ฝีมือเลยครับนี่ อย่างงามอย่างงาม ยังสุก เยี่ยวรอกินอยู่พุ่นน่ะเออ
จอหัวให้
อืม หางกับหัวให้
ทางซึกแนว จังเลยเว้ยจะไรเสร็จละ
หัวอีกแล้วยำแมวอีกแล้ว
เนี่ยนะไปกิน
ไม่มีคอครับ สดๆจั่งซี้แซ่บครับผมกินเครื่องเทศไปนำเลยนี่ มะนาวฤดูนี้แพงครับฤดูนี้
แพง
เป็นช่วงมันยามหอยยามมันหลาย นี่ทีเด็ดครับผม
เออตลาด ผสมกันเลยนี่
เออ แต่ก่อนแม่เฮ็ดปลาแดกจั่งซี้ล่ะผมก็เอาปลาแดกขวด
นี่เลย
เทลงเลยเด้อครับแซ่บคือกันแต่มันสู้ปลาแดกขวดซื่อซื่อบ่ได้ดอกคนมักปลาแดกขวดซุมื้อแต่ว่าคันคนรุ่นยุคเก้าศูนย์นี่ต้องใส่ปลาแดกธรรมชาตินำครับจั่งซี้ใส่ตอนนำมันสุดยอดครับจ้ำนำ
ธรรมชาติ เสร็จยัง
เฮ็ดเลย ยั่วเข้าไปทีนี้ แต่ก่อน โอ้หอมปลาแดก
เข้าเลย
หอมปลาแดกคัก ถ้าสดนี่หวานคักเลยเดะครับ แต่เนื้อนี่สู้หางแดงบ่ได้ครับ
อ่า
หางแดงมันสิขี้ขมแต่ว่ามันสิเนื้อมันสิหวานมากเลย
อืม
ตะเพียนหางแดงหรือว่าปลาเลียนไฟอีสานเอิ้น
อ่าไข่
แต่อันนี้เป็น โอ้ไข่ครับ
มา เขาบริตัวตึง
สุดยอดครับ มือจั่งซี้ครับ แซ่บกว่าเขาเจ้าเอียบมาให้จั่งซี้สด
อืม
มาเด้อครับไข่ปลาแบบใหญ่ใหญ่
<laughs> แมงมูเจเนี่ยกินผู้เดียว
ชิมครับชิม
อืมเอา ซื้อมา
เอ้ย มีจั่งซี้จั่งเฮ็ดให้ข้าวแบบบ่ติดติบข้าวพร้อมครับผม
แก้ว
ข้าวบ่เสียง่ายพร้อม บ่บูดบ่หยังพร้อมเดะครับ เลย เอาครับ ไปก่อนเลย
เพื่อมียาพิษเนาะ
<laughs>
อ๋อฉีกมา
ปิ้งปลาตำบักหุ่งบอกเลยครับผมสุดยอด อีกเมนูหนึ่งผมมักครับทอดไข่กับตำบักหุ่ง แต่ปลามันมันสดสดใหม่ใหม่ อืม
อืม
ลืมผักอีตู่ แฮ่งสดแฮ่งใหม่แฮ่งแซ่บเลยครับผักอีตู่ เป็นจั่งใดครับ
หอม
เข้ากัน เบิ่งการกินก็รู้แล้ว
อืม วิธีสารครับ
หนังมันแฮ่งแซ่บเดะนี่ครับ จะเอาเนื้อนำก่อนดอกช่วงนี้ครับ อืม
อืมส่วน
ขอขอจั่งซี้เลยครับจั่งเด็ด เนื้อนำ โอ้ ร้อน
อืม เอาจากเตา
ป๊าด ขนาดย่างสุกแล้วเดะนี่ครับนี่ ตำบักหุ่งท่าตั้งโดน ป๊าด ร้อนกินบ่ได้เลย จั่งซี้ก่อนครับผม ว้าว ไปละ อืม
อ่ะตามเลย
เอาครับ
<laughs> ใส่รสชาติอีสานเลยล่ะ
เข้ากันเจอครับ
ใส่ผักอีตู
แซ่บมากอืมแข็งกันนี่เลยครับอีจูไหมสุดยอดเลยแล้วไข่ครับมันแซ่บมากเลยสุดยอด
แม่ใครชง
ครับ
หนังกระแสบด้วยเนาะหอมกรอบเลย
นี่ครับ ใส่
บ่บ่บ่คือบ่มาขมเลยแซ่บเลย
เออนี่ครับนี่ครับบอกแซ่บบอกเลยขออีกคำเลยก็ตามผักอีตูเลยครับนี่เข้ากันอีหลีครับผมเดี๋ยวมาชิมครับดูต่อ
อืม แซ่บแซ่บหนัง
อืม แซ่บมากหนังของแซ่บครับ
อืมกรอบ
อะไรดีครับ
หอม
นะครับผม
ก็
ตอบมาคุยครับ
รักอยู่เนาะ
มาสาวอุตสา
ผู้บ่าวอยู่เนาะ
โก้ที่สูบบ่ได้เลยผมบอกเลยครับผม
นี่นี่นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวจัดการให้
อืม ครับผม
ต้องปล่อยกับปลอมเลยล่ะแต่มันนี่ผมมีเวลาว่างมันได้
เยอะแยะอยู่เมนูวันนี้ครับแต่ว่ารุ่นใหญ่ๆเลยครับนี่แบบ
อืมอืม
มันมันแข็งมันไหนนั่นนี่ซื้อครับเลยสูบปลาแบบสดๆบ่ได้มื้อนี้อืมอร่อยมากเลยสุดยอดมันต่ำนี่ยังพุขึ้นมาเต็มครกเลยนี่
อืม
ครับอีกสักคำครับผมนี่
สาววันนน
ที่เด็ด
ผู้สาวข่อยมาแล้วแม่มาแต่สามหมอ
ไข่
เจียมเจียมวิ
อย่าลืมผักอีตูน้ำครับผมแซ่บมากง่ายมหาศาล
อืม
พวกนี้ถือว่าเขาตัว
มาหาเนี่ยนี่มานั่งข้างๆมา
รอสุด ฝีมือการย่างเลยครับน้ำแบบ
ไปที่ละ
เอาเยอะถือว่าคน
ตรงนี้ไม่ได้ซื้อ
เนื้อบานมาที่หนึ่ง
ไปอยู่ถือว่าสองถุง
ยกไปไม่มีใคร
ดูจ้ะครับนี่ผมบรรยากาศนิดหน่อยเดี๋ยวมีอีกเมนูครับผมกระทะซิ่งครับกระทะในตำนานเดี๋ยวครับเชฟใหม่ครับวันนี้ห่วงฝีมือครับผมลงตามตรงนี้พอแล้วโอ้โอ้นี่ซอสหอยครับผมอืมแต่ผมคือบังคับเลยผมสิใส่แต่ซอสอันนี้ครับซอสหอยกับซอสนี่พอเลยหาคือ
อันใดอีกอันนี้ว่า
อันนี้ซีอิ๊วดำใส่เลยครับต้องใส่เด้มันสิหอมครับผม อื้อ
นี่ใช่ไหม
หวานด้วยพริกไทยครับ
ใช่ปะ
ใส่พริกไทยก็ได้
โอเค
สิเพิ่มความหอมให้มันแบบ คือจั่งตำลาบจั่งซี้เพิ่มพริกไทยอะมันขาดพริกไทยบ่ได้ต้องโรยพริกไทยให้หอม นี่ครับเก็บมาจากรอบแรกเลยครับนี่กะเพราที่ผมสั่งมาจากทางออนไลน์ทางนี้สิหอมขนาดใดครับผม กะเพราไทยนี่หอมกว่ากะเพราแบบทั่วไปเดะครับเห็นบ่ใบใหญ่นำร้านเขาจะใส่สองสามยอดนี่หอมเบิดครับผม ผัดฝีมือเลยครับจั่งซี้นี่แสดงว่าน้องเขาตัวจริงเหมือนกันครับ นำตลาดนัดจั่งซี้เขาสิผัดแบบนี้เลยครับ ข้าวต้มร้อนร้อนครับผม อือ มาครับผม ผัดกะเพราแห้งแห้งแบบคั่วแบบ ใบกะเพราผมสั่งมาปลูกเองครับผม ถูกใจมากเลย รุนแรงแล้วก็หอมแบบ คือร้านดังดังแบบใส่ใบใบหน่อยก็หอม อื้อหือ ฝีมือน้องครับผม เดี๋ยวข้าวต้มให้ โอ้โฮ ร้อนมาก <coughs> อื้อหือ แซ่บมากครับ คั่วแบบนี้แหละครับผม ถ้ากะเพราไปสั่งเป็นกล่องเป็นหยังนี่ อยู่นำแบบไปตามทางหรือว่าอยู่ คันเป็นพรีเมียมนี่มันสิเป็นจั่งซี้เบิดเลยครับ หอมแห้งหอมหอมแบบนี้เลย คือเจอกะเพราแซ่บแล้วนี่ สุดยอด
ต้องใจเย็นๆครับอ้าย
ว้าวมากเลยน้อง
ผมไหวแล้วอ้าย
น้องโบ๊ทครับผม สุดยอดอีหลี เคยไปผัดอยู่ไสแหน่นี่ คนเฮ็ดกับข้าวแซ่บต้องเคยลำบากมาเดะครับผม ต้องเฮ็ดกินเองประมาณนี้ครับ บ่ได้ลำบากหยังดอก
ผัดอยู่เรือนครับอ้าย
เฮ็ดกับข้าวกินเอง แม่นบ่น้อง
แม่นครับ
ไปแล้ว นะครับ ส่งท้ายแบบแซ่บแซ่บจักคำ อืม ทางพู้นเพิ่มน้ำปลา อื้อหือ พอดีเลย หวานนำแล้วก็กลมกล่อมทุกอย่างเลยครับผม ข้าวต้มร้อนร้อนบัดทีนี้ อื้อหือ น้องต้อมซดนะครับ บ่มีคำบรรยายเลยครับ แซ่บมาก
ว้าวมากเลยนะครับ
กับแตงเย็นเย็นครับกรอบกรอบ
เดือดคัก